สวัสดีครับสวัสดีคนดูชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับ ผมต.แต้มดั้มซิ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปแรกของเรานะครับพี่น้องนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ มา ตอนนี้ก็มาอยู่กับหน้างานของทีมงานโทหนึ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้ฟ้าเปิดนะครับพี่น้องนะทำงานต่อครับ นี่ก็จะเป็นรถเสียนุนะฮะ ทางขึ้นก็จะ ไม่ชันเท่าไหร่นะครับ เสียนุก็สับสองอะ ขึ้นเกียร์สองฮะ แซ่บครับคันนี้ หูเมือง แจ๋ว เนี่ยหน้างานเดินมากนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอชมทอทงฮานามินะ ตอนนี้ก็วันนี้จะเป็นจานออสนะฮะตักดินใส่ รถดำนะฮะแล้วทางนี้ก็จะเป็นจานุเป็นคนเดินดึง slope นะครับวันนี้งานน่าจะเดินเร็วอยู่ฮะ ส่วนฝั่งแคมป์สิบล้อก็ย้ายแล้วนะครับผมวันนี้ก็ หัวลากคันนี้ก็มารับ เจ้า พี ซี สองร้อยนะฮะยังไม่ใส่แท็กเลยนะครับ ถอดธงฮานามิฮะ ทอธงเรามาแบบนิ่มๆนะฮะ สายนิ่งฮะไม่ค่อยพูดค่อยจานะฮะ แรงครับคันนี้เป็น เจ โอ แปด ซี นะครับ แจ๋ว วันนี้เราก็จะวิ่งผ่านฝั่งแคมป์สิบล้อนะเราก็ต้องเบาๆนะครับ เพราะฝุ่นนะ เดี๋ยวจะมีปัญหา ต่อไปก็ น้องนนท์นะฮะเจ้าม้าขาวของเราฮะเด็กเฉิมครับผม เดี๋ยวมารอชมม้าขาวขึ้นบ่อกันนะว่าจะลั่นแค่ไหน มาแล้วครับใส่ดินเรียบร้อยครับเจ้าม้าขาวนะ มาแบบนิ่มๆนะฮะวันนี้ไม่แน่ใจว่าทำอะไรอยู่นะ กับวันนี้เรามีที่เทเพิ่มมาอีกประมาณ สองร้อยเที่ยวนะครับ นิ่มมากนะวันนี้ คนขับน่าจะยังไม่ตื่น <laughs> โอ้ยขับนิ่มแท้วันนี้ สงสัยอากาศยังไม่ร้อนนะตั้งแต่ได้แอร์มานะครับก็ รู้สึกว่าขับรถนิ่มมากนะ เกียร์สองแล้วพี่น้องสับสองแล้ว <laughs> โอ้ยสับสามเลยว่ะแจ๋ว ปอด โอ้เกียร์สามเลยพี่น้องคันจุกตูดนะจะมาขาวนะ โอ้แจ๋ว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  โอ้ ไปก็จะเป็นอู่ชายใหญ่นะฮะ จากเอฟเฟกครับ เดี๋ยวเราไป ชมที่ เทดินกันนะครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อที่เทดินนะครับ มาอยู่กันต่อครับทุกท่านตอนนี้เราถึงที่เทแล้วนะครับ แล้วก็จะไปดูน้องนนท์นะฮะ จะมาขาวอ่ะจะ ถอยถึงจุดหมายปลายทางไหมนะ <laughs> หนืดมากอะที่เทฮะฝนเพิ่งตกตรงนี้ก็เอาประมาณ เอาจนเต็มนะครับประมาณร้อยกว่าเที่ยว ไปไปไป เหยียบเหยียบเหยียบ นี่ฮะ เหยียบอ๋ออ๋อ เฟืองท้ายเฟืองช้านะฮะรถน้องนนท์ถือว่าแรงอยู่ โอ้ ยกยกยก เนี่ย
ไปแต้ม
โอ้ย ปึ้ง นี่ฮะ ก็ได้ปูดินแห้งแล้วครับเมื่อวานนี้ติดทุกคันนะ คันนั้นก็จะเป็นอู่ชายใหญ่นะครับ ไป มาแล้ว แรงนะคันนี้ เป็นสองหนึ่งศูนย์ฮะ มีเสียงถอยญี่ปุ่นเลย <laughs> ไปไป บึ๊บ เนี่ย ขับโดยจานเปิ้ลนะฮะ จะว่าสวยนะครับวันนี้ขายนะครับผม ราคาก็ยังไม่แน่ใจนะ เออ เบาลูกพี่เบา หมอตาลสายดันนะฮะ ดินเปียกครับจะดันยากเลยนะ นี่ก็น่าน่าจะเทถึงถึงเนี่ยครับเนี่ยที่เขาตัดหญ้าไว้นะครับ น่าเทถึงนี่แหละ หมอตาลบอกเอาดินเปียกมาทำไมอาจารย์ออส โอ้ เหนื่อยแทนรถไถนะ เจอดินเปียกวันนี้ เมื่อเช้านี้มีคนมาสั่งดินเพิ่มนะครับอีกร้อยเที่ยวไม่แน่ใจว่าตรงไหนนะเห็นเขาว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หมอตาลนะรู้จักกันดีนะฝีมือไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ดันกระจายนะพี่น้องนะ <laughs> ดินเปียกนะฝั่งนี้เป็นเลนนะน้องนนท์เอามาเทเมื่อกี้เป็นขี้ตมนะนี่ อันนี้คือเป็นขี้ตมเลย โอ้ ไปครับเดี๋ยวผมจะไปเอาดินมาเทแล้วนะ ก็คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าเป็นคลิปแรกนะ <laughs> ก็จะอายๆนะครับเดี๋ยวยังไงก็ ฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะ ก็ยังพูดไม่ค่อยเก่งนะครับเป็นคลิปแรกก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ